สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดนะคะ ย่าอาชิก็กำลังจะเอาก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟให้กับทีมช่างนะคะ อยู่ที่หอพระนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ย่าอาชิกำลังจะยกไปเนาะ เดี๋ยวเราก็เข้าสวนนะคะ เราจะเข้าสวนพริกนะคะ เอาหญ้าออกให้พริกนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ เราจะได้มีพริกเนาะ เราจะได้มีพริกไว้กินนะคะ โอ้ ความจริงเอาไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่มันก็ขึ้นอีกเนาะ นี่เอาอะไรเนาะมาใส่เนาะ มันถึงจะไม่เป็นเพลี้ยนี่ มันเป็นเพลี้ย ค่อยหาหมวกไม่เห็น ค่อยหาหมวกไม่เห็น ฮะ ค่อยหลงหม่องไว้ ย่าไปแล้วนะคะ ไปเสิร์ฟทีมช่างที่หอพระเนาะ ค่อยหาหมวกไม่เจอเลยนะคะ หญ้าออกเสร็จแล้วเราก็จะได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เราจะได้มีพริก โอ้ ยอดผักบุ้ง ผักบุ้งยอดงาม โอ้โห โอ้โห ล้มเลยทีเดียว ฮะ เออ เนาะ ลมพัด ไม่เอาดีกว่า มันอันนั้น ล้ม ลมพัด เดี๋ยวมันจะโดนรถเขา
เป็นลุงพันธุ์อยู่เหรอ ลุงพันธุ์
ฮะ มันไม่อยู่ ลมแรง ฮะ ลมแรงไม่เอา ไม่เอา ลมมันแรง ไม่เอาดีกว่า ฮะ ที่เลย ละโมกค่อยก็ถือไปถือมาอยู่แล้วจ้า ค่อยไปลงมันที่เลย พริกกำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายหมากเอิกแหม ตายจ้อยหมากเอิกน่ะ หมากเอิก หมากเอิกตายจ้อย มะเขือ มะเขือนี่ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ
โอ้โห ส่งถึงที่ก๋วยเตี๋ยว ป้าดา
จ้า
ข้อยจะมาซอยเจ้า
มา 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 ต้องการความช่วยเหลืออยู่
ข้อยจะมาซอยเจ้าเด้อ
จ้า ช่วยกันนี่ละ
เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์กัน
เวียกหนักเวียกหนาก็ซอยกันได้
ลุงพันธุ์ สายด่วน สายด่วน ลุงพันธุ์มาแล้ว เดี๋ยวเปิดเพลงให้ FC ฟังก่อน
เออ เปิดเลย
ใครเห็นลุงพันธุ์บ้าง ใครเห็นลุงพันธุ์
อ้าว ไหนบอกว่าให้เอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ แล้วทำไม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ รู้สึกว่าวันนี้ตั้งแต่ฝนตกมา หญ้าจะเยอะค่ะ FC หญ้าจะเยอะ
ขนาดเอาแล้วนะ รอบหนึ่ง
นะ เนี่ยค่ะ พอดีเห็นป้าดางึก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  เราก็วันนี้ไม่รู้จะได้ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยมาซอยกันตรงนี้ก่อน เพราะว่าผู้ชายเขาก็ทำในงานผู้ชายเนาะ เราก็ทำไม่ได้ เราก็ทำไม่เป็น นะ เดี๋ยวก็มาถางหญ้ากัน ไป FC ฟังเพลงไปเด้อ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟังเพลงไป
โอ้ย ฝนมันตกมันถอนง่ายนี่
อืม
โอ้โห ไม่ต้องใช้เสียมเลย
เหรอ
อือหือ ดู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 
โอ้โห
โอ้โห FC
ดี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 
โอ้โห ดู ไม่ต้องใช้เสียมเลย
ดีเลย ดึงขึ้นดึงขึ้นเลยบ่
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นเลย
อื
อื้อหือ
ม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเฮา
มาซอยกันเด้อ น่าจะได้ปลูกพริกปลูกแตงกินใกล้ๆนี่ละ
อืม อือหือ
สุดยอดสุดยอด
มันถอนง่ายมากเลย
อุ้ยแอน ยอดผักบุ้งนี่งามกระดอนี่
โอ้โห
เออฟาดฟาดใส่เลยใส่เสานี่ก็ได้
แต่คอยว่าถ้าเอาร่มก็ดีนะ
เออ เริ่มก็ดีนะมันร้อนมันร้อน แอนก็ต้องให้จับไว้ด้วย แอนก็ต้องได้จับไว้นำเวลาลมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะก็ยังดี
อืม
ไม่มีคลิปเราก็ต้องหาคลิป
นะ เยอะแยะ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปนี่ละเฮา
ทำงานก็ไปไม่ได้
โอ้ย
บอกแล้วทำไมป้าดาถึงไม่กางร่ม
คอยว่าให้เจ้าจับไว้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคอยไปหาอะไรมาใส่ก่อน
ต้องเอาเชือกมัดไว้กับอันนั้น
เออ เอาลงดินนะ เอาลงดินนะใส่ไปลงก็ได้
อืม
แป๊บนึงหาอะไรมายังมา โอเคเอาอะไรมามัดไว้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แอนก็มาช่วยนะคะน้องก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืมเจ้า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 
ก็เสร็จเราก็จะได้มีพริกมีมะเขือนะคะนี่ เสียดายยอดเสียดายมะอึกนะคะ ตายโดยไม่รู้สาเหตุเลยนะคะเนาะ